ชาวตำบลเสมารักษ์วัดธรรมจักรเสมารามหลวงพ่อพระนอนอำเภอสูงเนินยิ่งใหญ่เกินกว่าพระไหน
เรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมา
ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาธิรังวิโส คเย
สาธุ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวร
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุจงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วย บริวาร
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความ
มรรคผล
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณแม่เอี่ยมเล้งแซ่หน้าคุณนรเทพแซ่ตั้ง คุณสุทธิพรเด็กหญิงนดี สัจพันโรจน์ พร้อมด้วยกฐินวัดพระธรรมกายบูชาธรรมแปดสิบปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ธรรมชโย และ คณะศรัทธาชาวบ้านคลองขวาง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกั นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาล้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาภิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อ จะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์ทางบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระเดชพระคุณท่านพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อที่จะกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ แต่ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้ศรัทธาสัญญาสาธุการขึ้นให้พอกันเถิด สา ธุ
เจริญพร โยมเล็กแซ่หน้าคุณวรเชษฐ์แซ่ตั้ง คุณสิริพรและเด็กหญิงนรี สัจพันโรจน์แล้วก็ กัลยาณมิตรจาก วัดธรรมกายและก็ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา ทั่วสารทิศ ที่มา ทำบุญทอดกฐินในวันนี้ อาตมาภาพ พระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าคณะตำบลเสมาเขตสอง เจ้าวาดวัดธรรมจักรเสมารามถือว่าเป็นตัวแทนของ ชาวบ้านของขวาง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ ก็สิ่งใด ที่ว่าขาดตกบกพร่อง อาตมาภาพก็ไม่ได้มาเป็นการทานเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้ ถือว่าการต้อนรับขับสู้ อาจจะไม่ดีพอ แต่สิ่งไหนที่ว่า มันขาดตกบกพร่อง อาตมาภาพก็ขอรับผิดแต่ผู้เดียวแต่สิ่งไหนที่ว่าที่ว่าโอกาสหน้า ญาติโยมทุกท่านที่มาในวันนี้ อาจจะได้มาร่วมทำบุญ ในที่วัดธรรมจักรเสมารามอีกขอกราบเจริญพร เจริญพรชาวนคร
วัฏโกภาวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาโลกโรคพยาเวลาโสกาสัตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวติจยสวาสัตวาสาจะอายุจะเยวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
การอุดมมงคลฤกษ์บังเกิดแล้ว กฐินแก้วสามหมื่นวัด มหัศจรรย์ พลานิสงส์ส่งผลเลิศสุดประมาณเอ่ย ดลบันดาลอริยทรัพย์ นับ อนันต์ ขออัญเชิญปวงเทวัน ทุกชั้นฟ้า พร้อมเพรียงมา เป็นพยาน ดุจเสกสรร บันดาลฤทธิ์ สิทธิ อเนกอนันต์ ขอ ทุกท่าน โมทนา สา ธุการเอ่ย